สวัสดีค่ะ แก้ว On In Customer Service จาก JOBTOPGUN วันนี้แก้วจะมาแชร์ว่าได้เวลาเปลี่ยนยุคการหาคน จากเดิมที่เราจะเลือกผู้สมัครจากที่ส่งสมัครเข้ามาเป็นหลัก แต่วันนี้เรามี AI ค่ะ ที่จะมาช่วยคัดเลือกโปรไฟล์ที่ตรงกับตำแหน่งงานที่คุณต้องการ มาให้คุณโทรเรียกสัมภาษณ์ได้ทันทีค่ะ หลังจากที่ออนไลน์ตำแหน่งงานเรียบร้อยแล้ว AI จะไปอ่านรายละเอียดที่คุณให้ไว้ แล้ววิ่งเข้าไปหาฐานข้อมูลผู้หางาน 3 ล้านคน ว่ามีใครที่ตรงกับที่คุณต้องการบ้าง แล้วจะคัดเลือกโปรไฟล์ที่ตรงมาให้คุณ โดยจะเลือกที่ตรงและอัปเดตที่สุดมาให้ก่อน มาดูกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วให้เริ่มดูโปรไฟล์ทีละคนเลยค่ะ ว่าพอได้หรือเปล่า โดยสกรีนเบื้องต้นและคลิกไปดูเรซูเม่ได้เลย ซึ่งสามารถดูได้ทุกใบโดยยังไม่ต้องใช้เครดิตนะคะ แนะนำให้ดูทีละใบอย่างช้าๆ สนใจคนไหนให้คลิกดูข้อมูลการติดต่อ เพื่อโทรเรียกสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ โดยข้อมูลเรซูเม่จะสามารถเห็นทุกอย่างแบบนี้ได้เลยค่ะ หากต้องการโทรหาผู้สมัครคนไหน ค่อยใช้เครดิตที่เตรียมไว้ให้ เปิดดูข้อมูลการติดต่อ โดยใช้ 1 เครดิตสำหรับเงินเดือนปัจจุบันต่ำกว่า 50,000 บาท 2 เครดิตสำหรับเงินเดือน 50,000 ถึง 100,000 บาท และ 4 เครดิตสำหรับเงินเดือน 100,000 บาทขึ้นไปค่ะ ซึ่งทุกท่านสามารถเปิดดูเรซูเม่โดยไม่ต้องกังวลใจเลย เพราะเครดิตที่เตรียมไว้ให้ส่วนใหญ่จะเหลือเฟือสำหรับการใช้งานค่ะ หลังจากที่สกรีนเรซูเม่ไปแล้ว หากต้องการกรองหรือขยายเพิ่มเติม สามารถปรับจากเงื่อนไขที่เตรียมไว้ทางซ้ายมือได้เลยค่ะ ซึ่งตัวกรองที่เตรียมไว้ให้มาจาก Job Post ที่คุณได้ลงประกาศไป ดังนั้นหากผลลัพธ์ยังไม่ตรงใจ ให้ลองคิดดูว่า แล้ว Job Post ที่ประกาศไปยังถูกต้องหรือไม่ค่ะ โดยตัวกรองที่ HR มักปรับเพิ่มเติม เช่น ขยายช่วงเงินเดือนให้กว้างขึ้น กรณีที่อยากเห็นเรซูเม่ที่จำนวนมากขึ้นค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของช่วงปีประสบการณ์ หากต้องการเจาะจงให้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ หากดูครบทั้งหน้าแล้วยังไม่จุใจ สามารถกดดูโปรไฟล์เพิ่มเติมได้อีกค่ะ จากปุ่ม Super Search by AI ด้านล่าง คุณจะสามารถสกรีนเรซูเม่ได้เรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจเลยค่ะ ทิปสำหรับขั้นตอนนี้คือ ถูกใจคนไหนค่ะ ให้เปิดเรซูเม่ดูข้อมูลการติดต่อแล้วโทรหาได้เลยค่ะ เพราะโปรไฟล์ที่อัปเดตมีโอกาสที่จะถูกจีบเยอะกว่า เราจึงต้องเร็วกว่า เพื่อไม่ให้หลุดมือไปค่ะ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ว 1 ตำแหน่งค่ะ HR มักจะเปิดเรซูเม่พร้อมโทรหาประมาณ 15 คนค่ะ หากผู้สมัครไม่รับนัด ไม่ต้องถอดใจนะคะ เพราะเป็นเรื่องปกติที่ชาว HR มักจะเจอกันค่ะ เพียงแค่ยกหูมากขึ้นจากสถิติแล้ว โทร 10 จะจีบได้สัก 3-4 คนค่ะ มาสรุปกันนะคะว่า Recruiter หลายท่านนะคะที่เขาหา Top Talent จริงๆ จะชอบใช้ตัว Top Picks มากกว่า Apply Direct ค่ะ เพราะ 1 เลยได้คนถูกใจ เพราะหาจาก Database Search ค่ะถึง 3 ล้านคน ไม่ได้จำกัดเฉพาะ Apply Direct ที่มีอยู่เพียงหลักสิบหรือหลักร้อย 2 ค่ะ ได้คนถูกใจจริงๆ เพราะ AI ค่ะจะช่วยคัดเลือกคนที่ตรงที่สุดโดยไม่ต้อง Search เอง เหมือนกับเรามีผู้ช่วยส่วนตัวมาให้เลยค่ะ และ 3 ค่ะ ไม่เสียเวลาในการสกรีนเรซูเม่แบบ Apply Direct เพราะคุณสมบัติจากตัว Top Pick by AI เนี่ยแม่นกว่า และสุดท้ายค่ะ ไม่ต้องรอใบสมัครที่อาจจะเข้ามาไม่ตรงมากกว่าตรงซะอีก การที่เรานำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือในการ recruit ก็เพื่อให้ Recruiter ทุกท่านเจอคนตรงใจและปิดจบได้ไวที่สุดค่ะ หากท่านใดลองใช้ดูแล้วต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีม Customer Service ได้เลยนะคะ